ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ข้าพเจ้า นางสาววราพร ธงชัย ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านอุดมบรรพต สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจะทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ข้าพเจ้าออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะตามหลักสูตร โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน ข้าพเจ้าสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด และสามารถสร้างนวัตกรรมได้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ให้มีทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะด้านการเรียนรู้ ทักษะด้านสารสนเทศ มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการ และงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ได้มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะ เพื่อศึกษาสมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน ได้มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และนำความรู้ความสามารถใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่องการแก้ปัญหาทักษะทางภาษาไทยของนักเรียนของชั้นอนุบาลปีที่ 2 โดยใช้ชุดบัตรคำพยัญชนะไทย สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 ในห้องเรียน ช่วงเทอมที่ผ่านมา ครูได้จัดการสอนพยัญชนะไทย 44 ตัว แต่ยังมีนักเรียนบางส่วนที่ยังจดจำและยังสับสนในพยัญชนะไทย ทั้งการอ่านและออกเสียง และการเขียนแบบถูกวิธี ครูจึงคิดค้นชุดฝึกชื่อว่า ชุดบัตรคำพยัญชนะไทย เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพราะบัตรคำสามารถเข้าถึงเด็กๆในวัยนี้ได้ง่าย และสามารถนำไปสอดแทรกได้ทุกๆกิจกรรม และสามารถต่อยอดบูรณาการความรู้ได้ทั้งนอกและในห้องเรียน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 60% มีผลการพัฒนาทักษะทางด้านภาษาไทย เด็กสามารถพัฒนาทักษะทางด้านภาษาไทย ตรงตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ผลการดำเนินงานในการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 75% มีผลการพัฒนาทักษะทางด้านภาษาไทย อยู่ในระดับดี
บอใบไม้บอ ทอผู้เท่าทอ ชอโซ่ชอ ชอยักษ์ยอ มอหมามอ มอหมามอ ชอคนพอบอ ทอโต ทอโท ทอถาถอ ขา
ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ